การใช้สบู่นางแซง มันพอกหน้า อันนี้ก็ใส่น้ำลงไป อันนี้ก้อนนี้ใช้ได้ 2 เดือนได้นะ น้ำให้เป็นน้ำที่เรากินนะ ขวดมันอาบน้ำ พอกไปเรื่อยๆ คนอื่นเขาใช้ยังไงไม่รู้เนาะ สำหรับเราจะอาบน้ำก็จะใช้แบบนี้ ใช้ไว้สัก 15 นาที พอมันแห้งไปเลย พวกนี้ก็ขัดหน้า มันก็แห้งๆ ไป คนอื่นอาจจะใช้แตกต่างกันไป สำหรับเราใช้สบู่นางแซงตะวันเดือนก็จะใช้แบบนี้ ก่อนหน้านั้นไม่ได้คิดจะมาใช้หรอกนะ แต่เห็นหน้าแม่ 80 กว่าปีแล้วผิวพรรณสวยงามมากๆ เลย ผิวของแม่ไม่มีสิว ไม่มีฝ้า ไม่มีจุดด่างดำ ก็เลยคิดว่า เออ มันน่าจะเป็นประโยชน์ มันน่าจะเป็นของที่แบบใช้แล้วมันดีนะคะทุกคน เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราก็ต้องใช้สบู่อยู่แล้วล่ะ ก็เลยทดลองใช้ ใช้ไปหมดไปก้อนหนึ่งนะ แบบใช้แบบปกติก้อนหนึ่งก็คืออาบน้ำทำความสะอาดร่างกายถูไป เอ้ย ผิวเรารู้สึกมันจะดีขึ้นเนาะ ผิวเขาเรียกว่าเราหมดฮอร์โมน ผิววัยทองนะ ผิวมันจะคันนะ แต่การคันเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มลดลง เราก็เลย เอ๊ะ อยากจะใช้อย่างต่อเนื่อง พอก้อนที่ 2 เราก็เลยได้มาใช้กับใบหน้าแบบนี้ คือพอกกับขวดน้ำที่เรากินทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าครึ่งวันนะ บางทีก็ทำงานบ้านครึ่งวัน แล้วค่อยไปอาบน้ำร่างกาย ทำความสะอาดร่างกายของเรา แล้วก็ใช้สบู่ก้อนที่เราเอามาขัดผิวนี่แหละ เป็นสบู่นางแซงนี่มาทำความสะอาดชำระร่างกายไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คือการจบสิ้นใน 1 วันการอาบน้ำของเรา ก่อนหน้านั้นน่ะ อย่างที่บอกแหละ เราจะเป็นกระสิว เป็นสิวแล้วก็มีกระเต็มใบหน้าเนาะ แล้วหลังจากใช้ไปก้อนหนึ่งมันจะดีมากๆ เลยนะ สบู่นางแซงเนาะค่ะทุกคนค่ะ ก้อนแรกอะอย่าเพิ่งเอาไปลงกับใบหน้าแบบที่เราทำนะคะ คือก้อนแรกให้มันปรับสภาพผิวก่อน ก็คือทำความสะอาดล้างผิวหน้าให้เป็นปกติ ให้เกิดความเคยชินสักก้อนหนึ่งก่อน อย่างน้อยก้อนหนึ่งก็ใช้เป็น 2 เดือนนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเรารู้สึกว่า เออ มันปรับสภาพได้แล้ว ผิวของเรากับสบู่นี้มันไม่มี เขาเรียกว่าความรู้สึกว่ามันแพ้หรืออะไรเงี้ย เราจะสัมผัสตัวเองได้ใช่ไหมคะทุกคน เราก็จึงได้มาลงแบบนี้ เราลงแบบนี้เปรียบเสมือนบำรุงผิวไปในตัวเนาะค่ะทุกคน มันก็เหมือนกับมันจะซึมซับเข้าไปสู่ผิวหนังเรา ให้มันแห้ง มันจะแห้งกลืนกันไปหมด แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้บางทีครึ่งวันนะ บางทีเราไปสวนเนี่ยครึ่งวันเลยแหละค่ะทุกคน ค่อยมาอาบน้ำเนาะ 4-5 ชั่วโมงนี้ ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่เราพอกไว้อย่างนี้เนาะ วันนี้ก็มีเวลาได้ดูแลเส้นผมของเราด้วย แล้วก็ใบหน้าของเราด้วย เส้นผมนี้เราก็จะพอกไอ้สมุนไพรของเฮอร์น่านะคะ เฮอร์น่า เป็นสมุนไพรเนาะ รักษาหงอกเส้นผมไม่เสียเนาะ มันก็จะออกโซนนี้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำล้างหน้านะคะทุกคน เอาเคล็ดลับดีๆ มาบอกสำหรับผู้หญิงวัยทอง สำหรับแม่บ้านอย่างเราเนาะ โดยที่ว่าประหยัดต้นทุนในการดูแลผิว บางทีมันก็ไปหาสิ่งที่เหมาะสมกับเรามันก็หายากเนาะ เวลาเราไปเจอสบู่หรือว่าไปเจอครีมทาผิวอะไรอย่างเงี้ย มันก็หายากสำหรับวัยทองอย่างเรา มันคันค่ะทุกคน แต่พอเรามาใช้ตรงนี้ ใช้ไปสักพักหนึ่งผิวนวล ผิวนิ่ม ผิวกระชับนะคะทุกคน ลองดูนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะเอาไปลองใช้ก็เราปักลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้ะทุกคน อันนี้เราก็มาถูมือ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็สักอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงก็จะไปอาบน้ำ หรือว่าต้องทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งค่ะทุกคน นี่เรียบร้อย การใช้สบู่นางแซงหรือว่าตะวันเดือน เราก็จะใช้นางแซง เฉพาะนางแซงลงที่ผิวหน้า เดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำสระผม ผมนี้จะใช้สมุนไพรเฮอร์น่า สีสวยนะคะ เส้นผม เสร็จเรียบร้อย